มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ของจอร์จเบอร์นาร์ดชอว์เขาบอกว่าปัญหาใหญ่สุดของการสื่อสาร ก็คือการหลงคิดไปว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
อืม จริงเลยค่ะ บางทีเราคุยกันไปตั้งเยอะ แต่จริง ๆ อาจจะยังไม่ได้สื่อสารสิ่งที่สำคัญที่สุดออกไปเลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับ เพราะเป้าหมายจริง ๆ ของการคุยกันเนี่ย หลายครั้งมันคือการสร้างความเชื่อมโยงทางใจ มากกว่าแค่แลกเปลี่ยนข้อมูลเฉย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วการจะเชื่อมโยงได้เนี่ยมันต้องมองลึกลงไปอีกนิดนึง ไม่ใช่แค่ว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าณตอนนั้นเรารู้สึกยังไง แล้วก็เราเป็นใครในวงสนทนานั้นๆ ค่ะ
ๆ การเข้าใจมิติพวกนี้สำคัญมากเลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างความเชื่อมโยงให้มันลึกซึ้งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึก เรื่องตัวตนเนี่ย มีเครื่องมืออะไรที่พอจะช่วยได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีเครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือ การตั้งคำถามเชิงลึกค่ะ
การตั้งคำถามเชิงลึก
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ไม่ใช่แค่ถามเรื่องผิวเผินทั่วไป แต่เป็นคำถามที่ชวนให้อีกฝ่ายได้ลองสำรวจ หรือเล่าถึงความเชื่อ ค่านิยม หรือประสบการณ์ที่มันมีความหมายกับเขาจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูดีนะครับ แต่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงดูเหมือนไม่ค่อยกล้าถามคำถามแนวนี้กันล่ะครับ
นั่นสิคะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย มีงานวิจัยของนิโคลัส เอปลีค่ะ เขาศึกษาเรื่องนี้เลย เขาพบว่าคนส่วนใหญ่มักจะกังวล กลัวว่าถามไปแล้วจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด หรือดูเราไม่เป็นมืออาชีพ ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวไปหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจได้ครับ มันมีความกังวลแบบนั้นอยู่จริง
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ งานวิจัยกลับชี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามักจะประเมินความอึดอัดที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยสูงเกินไปมาก
ๆ เหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ดันไปประเมินความต้องการเชื่อมต่อของอีกฝ่ายต่ำเกินด้วย
อ้าว แปลว่าจริง ๆ แล้วคนอาจจะอยากตอบคำถามลึกๆ มากกว่าที่เราคิด
มีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ แล้วคำถามพวกเนี้ยจริง ๆ แล้วอาจจะสร้างความผูกพันได้ดีกว่าที่เรากลัวเยอะเลยนะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แล้วคำถามแบบไหนล่ะครับ ที่เราจะเรียกว่าเป็นคำถามเชิงลึก พอจะยกตัวอย่างเทียบกับคำถามทั่วไปให้เห็นภาพชัดๆ หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ คำถามทั่วไปก็อาจจะประมาณสุดสัปดาห์ทำอะไรมา ชอบกินอะไร ชอบหนังแนวไหนอะไรแบบนี้
ครับครับ คุยได้เรื่อยๆ เพลิน
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นคำถามเชิงลึก มันจะกระตุ้นให้เราเปิดเผยความคิดความรู้สึกจริง ๆ มากกว่านั้น อย่างเช่นคำถามจากงานวิจัยชุดหนึ่งที่ดังมากชื่อ Fast Friends Procedure เขาใช้คำถามอย่างเช่น อะไรคือสิ่งที่คุณให้คุณค่ามากที่สุดในมิตรภาพคะ
ๆ อืม ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ หรือครั้งสุดท้ายที่ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นคือเมื่อไหร่ แล้วเพราะอะไร หรืออาจจะเป็นคำถามเกี่ยวกับความฝันก็ได้ค่ะ เช่น มีอะไรที่คุณฝันอยากทำมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักทีไหมคะ เพราะอะไร
โอ้ ฟังดูเป็นคำถามที่ ต้องใช้ความกล้าในการตอบเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วมันไปสร้างความเชื่อมโยงได้ยังไงครับ กลไกมันทำงานยังไง
คือพอเราตอบคำถามแบบนี้ค่ะ เรามักจะต้องเปิดเผยสิ่งที่เรียกว่าความเปราะบางหรือ vulnerability ของเราออกมา
ความเปราะบาง
ค่ะ คือการกล้าแสดงความรู้สึกจริง ๆ หรือด้านที่เราอาจจะมองว่าอ่อนแอออกมา ซึ่งการเปิดเผยเนี่ยแหละค่ะ มันสำคัญมาก มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการส่งผ่านทางอารมณ์ หรือ emotional contagion เหมือนเราเริ่มรู้สึกคล้อยตาม หรือเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ดีขึ้น
อ๋อ เหมือนจูนกันติดง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่การปรับจูนเข้าหากันหรือ alignment ทำให้รู้สึกผูกพันกัน เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
แต่การจะเปิดเผยความเปราะบางนี่ มันคงไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งถามจี้จี้อีกฝ่ายตอบอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันน่าจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันด้วย
โอ้โห ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ชี้ขึ้นมา งานวิจัยของ Arthur Aron ก็เน้นย้ำเรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่องการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันหรือ reciprocity
แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะ ต้องผลัดกันถาม ผลัดกันตอบ ผลัดกันเปิดใจ ไม่ใช่ว่าคนนึงถามอีกคนตอบอย่างเดียว แบบนั้นมันจะกลายเป็นเหมือนการสอบสวนไป ไม่ใช่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
เข้าใจเลยครับ ต้องไปด้วยกันทั้งคู่
ถูกต้องค่ะ แล้วจริง ๆ นะคะ การลองถามคำถามเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะง่ายกว่าที่เรากลัวไปเองเยอะเลย และผลลัพธ์ก็มักจะออกมาดีกว่าที่เราคาดไว้ด้วยค่ะ
มีตัวอย่างอะไรที่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า การใช้คำถามแบบนี้มันช่วยเปลี่ยนสถานการณ์หรือสร้างความเข้าใจได้จริง
มีค่ะ ตัวอย่างจากอิมเทเองก็น่าสนใจนะคะ เขาเล่าว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครเลย แบบว่าดื้อเงียบ
ๆ ครับ
แต่พอเขาได้ไปคุยกับนักบำบัด ซึ่งนักบำบัดไม่ได้มาสั่งสอนนะคะ แต่ใช้คำถามกระตุ้นให้คิด เช่น ทำไมถึงเลือกทำแบบนั้นล่ะ แล้วนี่คือสิ่งที่คุณอยากเป็นจริง ๆ หรือเปล่า
อือหือคำถามชวนคิดมาก
ใช่ค่ะ คำถามพวกนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เขาเริ่มหันกลับมาฟังเสียงข้างในตัวเอง แล้วก็เริ่มเข้าใจความรัก ความหวังดีของพ่อแม่ที่มีให้เขามากขึ้น
เปลี่ยนจากการบอกตรงๆ เป็นการตั้งคำถามให้ฉุกคิดเอง
ใช่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะดูคนละขั้วเลย คือจากลอเลอร์ที่เล่าเรื่องการทำงานของ CIA ค่ะ
CIA เลยเหรอครับ
ค่ะ คือการจะชวนใครสักคนมาเป็นสายลับได้เนี่ย มันต้องสร้างความไว้วางใจกันสูงมากๆเลยนะคะ
แน่นอนครับ
ซึ่งการจะสร้างความไว้วางใจได้เนี่ย มันต้องอาศัยการเชื่อมต่อกันจริง ๆ คือต้องตั้งใจฟังความจริงของเขามากๆ แล้วก็ต้องกล้าที่จะเปิดเผยความจริงบางอย่างของเราตอบกลับไปด้วย เพื่อให้เขารู้สึกว่า เออ เราเข้าใจเขานะ เราใส่ใจเขาจริง ๆ แม้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันจะตึงเครียดมากๆก็ตาม
ฟังดูแล้ว การถามคำถามเชิงลึกนี่มันมีความหมายมากกว่าแค่ความอยากรู้อยากเห็นธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ในการสร้างความเข้าอกเข้าใจ ความใกล้ชิด แล้วก็ความรู้สึกเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงเลยค่ะ
มันช่วยเปิดประตูสู่การเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นจริง
ถูกต้องค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือคำถามเหล่านี้มันเปิดโอกาสให้เราได้เห็นแง่มุมใหม่ ๆ ของคนที่เรารู้จักดีอยู่แล้ว หรือบางทีอาจจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ
ๆ อืม จริงด้วยครับ
ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามดูนะคะว่า มีคำถามลึกซึ้งแบบไหนที่เราอาจจะอยากให้ใครสักคนกล้าถามเรา เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสเปิดเผยตัวตนในมุมที่เราอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกมา
ครับ หรือในทางกลับกัน มีคำถามไหนที่เราอยากจะลองเอาไปใช้ถามคนใกล้ตัว เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเขาให้ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมได้บ้างครับ